Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมมาฝากกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะวันนี้สบายดีกันไหมเอ่ยนะคะ ช่วงนี้ที่บ้านเราน่าจะ ฝนตกใช่ไหมคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่น้ำท่วมหรือไม่ได้น้ำท่วมก็ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ มาค่ะ มาดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลากันก่อนนะว่า Lottobanban ให้สถิติตัวไหนไปบ้างแล้วปังตัวไหนบ้างนะคะ มา สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย พระเอกของเราแบบมามืดเลยนะคะ คือพิเศษนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์ ทุกคน เก้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์ เด่นๆ เรามี หนึ่งหก เน้นๆให้นะคะ แต่ตัวกันเราได้เจาะกันได้หนึ่งตัวนะคะ หนึ่งเก้า ตรงๆนะคะ หนึ่งเก้า ตรงๆ และมีเจาะได้อีกหนึ่งตัว ห้าศูนย์ นะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ คือใครได้ค่าขนมแล้วหยุดคือปังนะคะสำหรับพิเศษนะคะ หนึ่งเก้า นะคะ นี่นะคะ หนึ่งเก้า กับ ห้าศูนย์ สำหรับสายวิ่งรูดวันนี้ปังจริงทุกคนนะคะ ไปทุกฮานอยนะคะ หนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งสี่ ไปทุกฮานอยสายรูดนี่คือ เรียบร้อยเลยนะคะ กินเรียบเลยนะคะ เราแบบชนะเลิศเลยนะคะ สำหรับปกตินะคะ ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เราได้เด่นหนึ่งกับสี่นะคะ บนล่างนะคะ เจาะไม่มานะทุกคนนะคะ เจาะไม่มามันมาเบิ้ลนะคะ มันมาเบิ้ล <coughs> โอเคนะคะ นี่นะคะ เด้งบนล่างนะ ส่วน วี ไอ พี ของเรานะคะ สอง สาม ศูนย์ ห้า สี่ สอง สาม ศูนย์ ห้า สี่ นะคะ เรามีในชุดนะคะ ห้า สี่ นะคะ ห้า สี่ นะคะ เราได้สี่สำหรับสายรูดนะคะ เจาะไม่ถึงนะคะ มาดูสามตัวกันแล้วต้นบ้านให้อะไร ให้ สอง ห้า ศูนย์ มา สอง สาม ศูนย์ นะคะ ให้ เก้า หนึ่ง สี่ มา เก้า หนึ่ง เก้า มันมาเลขหามซะอย่างนั้นนะคะ จริงๆฮานอยช่วงเนี้ย มันเสี่ยงจะจะตองมากเลย ไม่ไม่รู้ว่าฮานอยไหนนะทุกคน แต่รู้สึกว่าเลขมันวน มากๆนะคะ ซ้ำกันบ่อยมากๆนะคะ แล้วก็หามเยอะมากนะคะช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ มาวันที่ สิบเอ็ด ผ่านพ้นไปนะคะ แล้วต้นบ้านไม่รู้ไง ตอนที่ลงคลิปไม่รู้ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะเขามีลาว แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเอ่อเชื่อลาววันพุธนะคะ เพราะว่าสถิติไม่ค่อยถึง แต่ว่าวันนี้นะคะ สำหรับฮานอยวันที่ ยี่สิบสอง สามารถเอาไปปรับใช้ลาวได้นะ หมายถึงว่าตัวเจาะเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าทีเดียว แต่ว่าตารางเนี่ยสามารถเอาไปเป็นวินวินใหญ่เพื่อที่จะเอาไปลงทุนกับลาวได้นะ แล้วต้นบ้านคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าสถิติตัวนี้ค่อนข้างจะไปถึงลาวนะคะ ลาววันพฤหัสนะวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ใช่ไหมตรงวันไหมนี่ วันที่ ยี่สิบสอง พฤหัสเนาะโอเค มาค่ะ มาดูกันมาดูกันนะคะสำหรับวันที่สิบสองเดี๋ยวต้นบ้านจะเขียนไว้ให้ว่า ใช้กับลาวได้ด้วยนะเดี๋ยวหาว่าเอ้ยบอกตรงไหนสำหรับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Lottobanban จริงๆเนี่ยนะคะดูมาถึงตรงนี้ก็จะรู้ว่า Lottobanban พูดว่าอะไรถูกไหมเออนะคะมาค่ะ มาดูตารางของเรากันเลยนะคะ ต้นบ้านได้สามสองหนึ่งนะคะ สามสองหนึ่ง เจ็ดหกห้านะคะสามสองหนึ่งเจ็ดหกห้านะ มาค่ะ สามเจ็ด สามหก สามห้านะคะ ต่อค่ะ สองเจ็ด สองหก สองห้านะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้านะคะ แล้วต้นบ้านบอกว่าอะไรเมื่อวานนี้แบบแล้วต้นบ้านบอกว่าสี่เด่นมากนะถ้าถ้าใครได้คิดว่ายังจำคำพูดตัวเองได้อยู่ว่าสี่เด่นมากนะคะวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะหนึ่งหรือสี่ก็เด่นเท่ากันนั่นแหละทุกคนนะมันมาสองที่มันมาสองฮานอยเหมือนกันนะคะ มาแล้วต้นบ้านกันหลักเก้าให้ค่ะหลักเก้าก็จะเป็น เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะคะตัวกันนะคะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามมามาดูหลักเอ่อ เด่นกันค่ะแล้วบ้านก็ยังฟันเป็นหลักนี้หลักเดิมนะคะ หลักนี้หลักเดิมก็คือเด่น เด่นนะคะ เด่นก็คือห้าสองห้านะมาดูหลักสองกันค่ะทุกคนนะคะก็มีสองเจ็ดสองหกสองห้านะคะ หลักห้าก็จะมีสามห้าสองห้าแล้วหนึ่งห้า นะคะสำหรับหลักเด่นสองห้านะคะ เรามาลองจับสามตัวกันทุกคนโอ้ มาจับกันดูนะคะ ศูนย์สี่ โอเคมา สาม หกหนึ่ง สาม เก้าหนึ่ง สามหกหนึ่งสามเก้าหนึ่ง คิดว่าเก้าหนึ่งก็น่าตามอีกนะจริงๆสามหกหนึ่งสามเก้าหนึ่ง เออ เจ็ดสองห้า หนึ่งสองห้านะคะเจ็ดสองห้าหนึ่งสองห้าโอเค มันก็จะประมาณนี้ยังไงทุกคนลองพิจารณาดูนะคะต้นบ้านก็เป็นเพียงทางเท่านั้นนะคะ เลขก็มีเข้าไม่หลุดอ่านคำเตือนด้านล่างด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ลาวได้ด้วยนะคะหมายความว่ามันอาจจะไม่ได้มาตามตามที่เราต้นบ้านเจาะแต่แต่มันอาจจะมาวินใหญ่ก็คือหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดนะคะก็ลองพิจารณาดูดูแนวทางเลขนะคะยังไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนเราต้นบ้านลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ต้นบ้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ